เพิ่มไปเรื่อยๆเมื่อใจมีความอยากนะมันไม่เต็มอิ่ม ความสุขมันไม่เต็มร้อย มันอยากไปเรื่อยๆหรือบางทีเราได้สิ่งที่พอใจมา เราอยากให้สิ่งที่พอใจนั้นอยู่นิรันดร ไปซื้อบ้านมาสักหลังนะหวังจะอยู่ตลอดชีวิตเลย เสร็จแล้วก็กังวลอีกไฟจะไหม้ไหมน้ำจะท่วมไหมอะไรนะ มันความสุขมันไม่เต็มร้อยนะความสุขในโลกไม่เคยเต็มร้อยเลย พวกเราลองไปทบทวนในชีวิตของเราดูว่ามีความสุขเต็มร้อยอยู่ตรงไหน เพราะความสุขนั้นไม่ว่าจะวิเศษวิโสแค่ไหนนะมาแล้วก็ไปทั้งสิ้นเลยไม่เคยเต็ม ใจมันก็พล่านพล่านออกไปงั้นหิวตลอดเวลา เมื่อจิตมันแสวงหาความสุข แล้วมันไม่ได้ตามที่มันต้องการมันจะฟุ้งซ่าน ฟุ้งไปทางตาฟุ้งไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ถ้าเรารู้เคล็ดลับตัวนี้ เราก็มีวิธีฝึกไม่ให้จิตฟุ้งซ่านให้จิตเกิดสมาธิ คือแทนที่จะปล่อยให้มันเที่ยวหาอารมณ์ที่มันพอใจนะเราก็หาอารมณ์มาให้มันซะเลย อย่างเหมือนจิตเหมือนเด็ก เหมือนเป็นลูกเราสักคนหนึ่งจิตเนี่ย มันหนีออกไปเล่นนอกบ้านนะ มันอยากสนุกอยากเที่ยวไปอะไรเงี้ย เราเห็นว่ามันไม่ดีเที่ยวร่อนเร่ไป เราหาอารมณ์ที่ดีมาหลอกเด็ก ไปซื้อไอติมมานะมาเรียกให้มันมากินไอติมเรียกให้มันมาดูการ์ตูน ซื้อวิดีโอมาให้มันดูอะไรเงี้ย พอเด็กมันได้อารมณ์ที่พอใจนะเด็กมันก็ไม่วิ่งพล่านไปที่อื่นมันก็อยู่ในที่เดียวนะ จิตนี้ก็เหมือนกันถ้าจิตได้รับอารมณ์ที่พอใจจิตจะไม่วิ่งพล่านไปหาอารมณ์ที่โน้นที่นี้จิตจะสงบ งั้นเราต้องมาดูว่าตัวเราเองนั้นอยู่กับอารมณ์ชนิดไหน แล้วจิตใจมีความสุข แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าต้องเป็นอารมณ์ที่ไม่ยั่วกิเลสถ้าเป็นอารมณ์ที่ยั่วกิเลสมันมีความสุขประเดี๋ยวประดาวนะเดี๋ยวเดียวกิเลสก็ย้อมจิตอีก ทำผิดศีลก็ได้ทำให้ฟุ้งซ่านขึ้นมาอีกก็ได้ งั้นเราเลือกอารมณ์ที่มันไม่ยั่วกิเลส เช่นพุทโธพุทโธพุทโธไปนะหรือรู้ลมหายใจไปรู้ลมหายใจไม่ยั่วกิเลสแน่ ดูท้องพองยุบก็ได้นะขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนก็ได้ ดูเวทนานะก็ได้ดูจิตก็ได้นะแล้วแต่ว่าจะใช้อะไรเป็นอารมณ์ ใช้ส่วนที่เป็นกายเป็นอารมณ์ก็ได้ส่วนที่เป็นเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ก็ได้ นะเนี่ยสายโกเอนก้าเขาดูเวทนานะส่วนมากจะดูมุ่งเป็นเวทนาทางกายก่อน นี่พวกเราที่หัดดูจิตเนี่ยบางทีเราดูจิตสังขาร ดูกิเลสดูกุศลอะไรที่เกิดที่จิตดูโลภโกรธหลงที่เกิดที่จิตเฝ้ารู้ไปเรื่อย หรือบางทีเราก็ดูเวทนาที่เกิดที่จิตได้ด้วย ดูจิตเนี่ยคล่อมได้หลายหมวดนะ ได้ตั้งแต่เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้ ขึ้นไปถึงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้ เราดู คนไหนถนัดรู้กายนะรู้กาย คนไหนถนัดรู้เวทนาก็รู้เวทนา คนไหนถนัดที่จะดูจิตใจดูจิตใจแล้วมีความสุขก็ดูจิตไปนะ อย่างหลวงพ่อตั้งแต่เด็กๆหายใจ หายใจแล้วมีความสุข พอมารู้ลมหายใจนะจิตก็สงบนะ สงบเร็วเลย งั้นเราต้องรู้จักเลือกนะ เราอย่าเลียนแบบคนอื่นนะ ทางใครทางมัน ไม่ใช่เพื่อนเราเขาพุทโธเราก็ต้องพุทโธเพื่อนเราพองยุบเราก็ต้องพองยุบต้องดูตัวเอง เราอยู่กับอารมณ์ชนิดไหนแล้วมีความสุขเราก็อยู่กับอารมณ์ชนิดนั้นจิตก็สงบนะ นี่เราฝึก ให้จิตใจสงบสงบจากอะไร สงบจากกิเลสนั่นแหละ เวลาที่จิตมีสมาธินะกิเลส หยาบๆนะหรือนิวรณ์กิเลสอย่างกลางๆมาไม่ได้ นะเหลือแต่กิเลสละเอียด เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยกิเลสหยาบกิเลสกลางเข้ามาไม่ได้ละ กิเลสอย่างกลางเช่นความฟุ้งซ่านของจิตไม่มาละนะ เหลือกิเลสละเอียดเช่นความพอใจในความสุขความสงบ เนี่ยยังมีอยู่นะ เมื่อติดอกติดใจในสมาธิอะไรเงี้ยเป็นกิเลสชั้นละเอียด อันนี้ต้องสู้ด้วยปัญญาละ รู้เท่าทันลงไปเลยว่า จิตที่ทรงสมาธิอยู่ก็ไม่เที่ยง สมาธิเองก็ไม่เที่ยงจิตที่ทรงสมาธิก็ไม่เที่ยงอะไรเงี้ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะถึงวันหนึ่งก็ไม่ ไม่ไปหลงรักสมาธิไม่หลงรักความสุขความสงบเพราะสมาธินะ เนี่ยพวกเราฝึกเข้าไปเรื่อยนะเราจะเข้าใกล้พระพุทธเจ้าไปเรื่อย รักษาศีลข่มจิตไว้ไม่ให้ตามกิเลสไป พอชำนาญขึ้นมานะมีสติรู้ทันกิเลสที่เกิดที่จิต ก็ไม่ต้องข่มจิตมาก เรามีศีลขึ้นมา เรามาฝึกให้จิตอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขเราไม่ยั่วกิเลส จิตได้ความสงบได้ พอได้สงบแล้วไม่ให้ไปติดอยู่กับความสงบ ถ้ามันยินดีพอใจในความสงบให้รู้ทันนะ หรือรู้ทันได้อีกอย่างหนึ่งจะดีมากเลย คืออย่างเวลาเรารู้ลมหายใจนะแล้วจิตสงบอยู่กับลมหายใจเนี่ย ให้เราค่อยๆสังเกต ว่าจิตเราไหลไปเกาะที่ลมหายใจหรือว่าจิตสักว่ารู้ลมหายใจนะ ถ้าเรารู้ทันว่าจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจ จิตมันจะดีดตัวออกจากลมหายใจจิตกับลมหายใจจะแยกออกจากกัน จิตไม่ฟุ้งซ่านด้วยแต่ไม่รวมเข้ากับลมหายใจด้วย อันนี้เป็นสมาธิชั้นสูงนะ เป็นความตั้งมั่นของจิตที่ถอนตัวออกจากอารมณ์ สงบอยู่ในอารมณ์เดียวนั่นแหละแต่ถอนตัวออกมานะ ดูท้องพองยุบอยู่แล้วเกิดรู้ทันว่าจิตไหลไปอยู่ที่ท้อง จิตจะถอยออกจากท้องนะมาเป็นคนดูการที่จิตถอยตัวออกมาเป็นคนดูได้เนี่ยเรียกว่าเราได้สมาธิที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะ เป็นสมาธิที่จะใช้เดินปัญญาต่อไปไม่ใช่แค่สมาธิสงบเอาไว้พักผ่อน นะเพราะฉะนั้นสมาธิเลยมีสองแบบ สมาธิอย่างแรกจิตไหลเข้าไปรวมอยู่กับอารมณ์ พุทโธพุทโธแล้วไม่หนีไปไหนเลยอยู่แต่พุทโธอย่างเดียวนะได้ความสงบ หายใจไปแล้วจิตไม่หนีไปจากลมหายใจเลยก็ได้ความสงบ ดูท้องพองยุบนะจิตไปไหลไปอยู่ที่ท้องไม่หนีไปจากท้องเลยได้ความสงบ แต่ถ้าเรารู้ว่าจิตไหลไป เช่นพุทโธพุทโธจิตไหลไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทัน หายใจอยู่เรารู้ว่าจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจเรารู้ทันหรือใจหนีไปคิดเรารู้ทัน ดูท้องพองยุบอยู่เรารู้ทันว่าจิตไหลไปอยู่ที่ท้องนะหรือจิตไหลไปคิดเรารู้ทัน ตรงที่เรารู้ทันว่าจิตไหลไปนั้นนะมันจะได้สมาธิชนิดหนึ่งคือจิตไม่ไหลไปจิตตั้งมั่นไม่เคลื่อนไปนะ จิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้ว สมาธิอย่างนี้เป็นสมาธิที่วิเศษที่สุดเลยนะมีเฉพาะในพระพุทธศาสนานะ ถ้าเราได้สมาธิอย่างนี้เราก็จะขึ้นไปสู่ฐานชั้นที่สามแล้ว ก็คือการเจริญปัญญา เราค่อยๆฝึกไปนะพอจิตของเราเป็นคนดูได้แล้ว ดูอะไร ดูกายดูใจมันทำงานนะ ต้องรู้จักก่อนว่าปัญญาคืออะไร เราจะมาเจริญปัญญา ปัญญาคือความรู้ถูกความเข้าใจถูกนะเกี่ยวกับกายกับใจรูปนามขันธ์ห้าอะไรของเรานี่แหละ รู้ถูกเข้าใจถูกก็คือรู้ว่ารูปนามกายใจ ขันธ์ห้าอายตนะหกธาตุสิบแปด นะอินทรีย์ยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ย มีหลายตัวนะแต่ความจริงก็คือรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายที่เราเคยสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเรา ปัญญาเนี่ยเป็นการรู้ความจริงว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหลายที่เราเห็นว่าเป็นตัวเราเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวเรา นะ ที่เราจะพัฒนาปัญญานะก็เพื่อจะมาฝึกให้จิตเห็นสิ่งเหล่านี้เอง เราจะพาให้จิตได้เห็นความจริงว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พาให้จิตเห็นความจริงนะว่ากระทั่งจิตเองหรือสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตเช่นความสุขความทุกข์ทั้งหลายกุศลอกุศลทั้งหลายนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่เรียกว่าปัญญา เราจะเห็นปัญญาได้จะเกิดปัญญาได้งั้นเราต้องรู้กายรู้ใจของเรานะ ถ้าเราไม่รู้กายรู้ใจเราก็ไม่สามารถเห็นความจริงของกายของใจได้ไม่มีทางเกิดปัญญา ถ้าเมื่อไหร่ลืมกายลืมใจนะไม่มีทางเกิดปัญญาเลย นะ เวลาเราลืมกายลืมใจเรียกว่าเราฟุ้งซ่านไป เรามีโมหะ โมหะกับปัญญาเลยเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกัน นะ ถ้าจิตไม่ฟุ้งซ่านรู้สึกอยู่ในกายรู้สึกอยู่ในใจนะ เราก็เดินปัญญาได้นะ งั้นปัญญาเนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอโมหะ เพราะว่าไม่มีโมหะไม่หลงไป นะ แล้วเรามาฝึกตัวเองนะให้จิตมันตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัว นะด้วยการฝึกสมาธิที่หลวงพ่อบอกนั่นแหละ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะถ้าจิตไปสงบอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นได้สมถะได้ความสงบ ทำกรรมฐานอย่างเดิมนั่นแหละถ้าจิต เรารู้ทันว่าจิตมันไหลไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานหรือไหลไปคิดเรื่องอื่น มันจะได้จิตที่ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นนะมันมีร่างกายก็รู้สึกถึงความมีอยู่ของกาย มีจิตใจมีความรู้สึกนึกคิดต่างๆเกิดขึ้นในจิตใจนะก็รู้สึก ถึงจิตใจถึงความรู้สึกนึกคิดต่างๆเช่นความสุขเกิดขึ้นก็รู้ว่ามีความสุข กุศลอกุศลเกิดขึ้นรู้ว่ามีกุศลอกุศล นี่เรียกว่าเรามีสติตัวจริง สติตัวจริงเนี่ยจะรู้ถึงความมีอยู่ของกายของใจ แล้วถ้าใจเราตั้งมั่นเป็นคนดูนะมันจะเห็นกายนั้นทำงานไป กายมันจะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแสดงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาให้ดู เขาไปเห็นเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์สติเป็นตัวไปรู้เวทนานะจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่จิตไม่ไหลตามเวทนาแล้วก็ไม่หลงไปคิดเรื่องอื่น เห็นเวทนาอยู่นะเวทนานั้นไม่ได้ถูกเพ่งเอาไว้ด้วย ถ้าถูกเพ่งมันจะนิ่งๆ ไปเพ่งกายก็ใช้ไม่ได้นะเพ่งเวทนาเพ่งจิตใช้ไม่ได้สักอย่างเลยมันจะนิ่งมันแสดงไตรลักษณ์ งั้นเรามีสติ รู้ถึงความมีอยู่ของกายของใจมีจิตที่ตั้งมั่นเป็นคนดูไม่ใช่จิตที่ถลำไปเพ่ง ถ้าเวลาเราเพ่งกายเพ่งใจเพ่งรูปเพ่งนามนะเรารู้ถึงกายถึงใจถึงรูปถึงนามจริง แต่เราจะไม่เห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาของกายของใจมันจะนิ่งไปหมดเลย งั้นเราต้องไม่ไปเพ่งให้มันนิ่ง เราทำตัวเป็นแค่คนดูสบายๆเนี่ยสมาธิชนิดที่เป็นคนดูถึงสำคัญ ทำให้เราเห็นไตรลักษณ์ได้ สมาธิชนิดสงบจิตไปเพ่งอยู่ในอารมณ์มันเดียวนะจะไม่มีไตรลักษณ์ให้ดู เพราะกายก็นิ่งใจก็นิ่ง งั้นต้องฝึกสมาธิให้ถูกชนิดนะบางคนมักง่าย บอกว่าจะเจริญปัญญาต้องมีสมาธิ ต้องแยกให้ออกว่าเป็นสมาธิชนิดจิตตั้งมั่น ถ้าจิตสงบนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวไม่มีปัญญาแน่นอนเพราะไตรลักษณ์ไม่เกิด อย่างเวลาพวกเราจงใจดูจิตรู้สึกไหมมันจะนิ่งไปเลยใจจะนิ่งๆไม่มีอะไรให้ดู เวลาดูร่างกายมันก็นิ่งไปหมดเลยจ้องนิ่งๆไม่มีไตรลักษณ์ให้ดู แต่ถ้าเรารู้ทันว่าจิตมันเคลื่อนไปเพ่งในกายนะเคลื่อนไปเพ่งลมหายใจเคลื่อนไปเพ่งมือเพ่งเท้าเพ่งท้องให้จิตถอยออกมา หรือรู้ทันว่าจิตหนีไปคิดจิตจะถอยออกมาเป็นคนดูได้ เมื่อจิตเป็นคนดูได้นะร่างกายก็จะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงจิตใจก็จะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง การที่กายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงนั่นแหละเขาจะแสดงไตรลักษณ์การที่จิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงนั่นแหละเขาจะแสดงไตรลักษณ์ นี่แหละหลักของการเจริญปัญญามีสตินะรู้สึกถึงความมีอยู่ของกายของใจถ้าเมื่อไหร่ใจลอยใจฟุ้งซ่านมีร่างกายก็ลืมมันมีจิตใจก็ลืมมันอันนี้ใช้ไม่ได้เลย นี่ถ้ามีสติแล้วแต่ไม่มีใจตั้งมั่นเป็นคนดูนะ จิตมันจะไหลไปเกาะนิ่งๆอยู่ในกายในใจร่างกายก็นิ่งใจก็นิ่งรู้สึกถึงกายนะแต่กายจะนิ่ง รู้สึกถึงจิตใจนะแต่จิตใจจะนิ่งไม่มีไตรลักษณ์ให้ดู เพราะฉะนั้นจะแสดงไตรลักษณ์จะรู้ทันความมีอยู่ของกายหรือของใจได้ด้วยสติ เราจะเห็นไตรลักษณ์ของกายของใจได้ต้องมีสมาธิชนิดจิตตั้งมั่นเป็นคนดูสมาธิชนิดนี้ชื่อว่าลักขณูปนิชฌานลักขณูปนิชฌานนะ สมาธิชนิดนี้อาภัพไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอก นะถ้าเราฝึกสมาธิชนิดนี้ที่ใจเป็นคนดูขึ้นมาได้นะรู้ทันใจที่ไหลไปนะมันจะเกิดใจที่เป็นคนดูขึ้นมา มันจะเห็นไตรลักษณ์ของกายของใจนี่แหละเรียกว่าการเจริญปัญญา เมื่อปัญญาของเราแก่รอบเราจะเห็นความจริงว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเราตัวเราไม่มี ผู้ที่เห็นอย่างนี้ก็เป็นพระโสดาบัน ถ้าปัญญาแก่กล้าเต็มที่ก็จะเห็นว่ากายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆจิตนี้เป็นทุกข์ล้วนๆเห็นทุกข์แจ่มแจ้ง เมื่อเห็นทุกข์แจ่มแจ้ง จิตจะสลัดคืนกายคืนใจให้โลกไม่ยึดถือกายไม่ยึดถือใจอีกต่อไป หมดหน้าที่ของปัญญาตรงนี้เองเราก็จะเข้าถึงความเป็นพุทธะ นี่นึกถึงภาพพระพุทธรูปนะมีฐานสามชั้นเนี่ย ในสุดเราจะเข้าถึงความเป็นพุทธะนะ เพราะว่ามีปัญญาแจ้งนะแต่ปัญญาลอยๆไม่มีนะอาศัยสมาธิเป็นฐานอาศัยศีลเป็นฐานซ้อนกันขึ้นมานะ งั้นโบราณสร้างพระพุทธรูปนะยังมีฐานสามชั้นนะมีพระอยู่ข้างบน ถ้าขึ้นไปด้วยศีลสมาธิปัญญานะไม่ขึ้นด้วยบันได เราจะพบพระพุทธเจ้าพระองค์จริง แล้วจะรู้ว่าเราเป็นลูกมีพ่อมีแม่ เราไม่ใช่คนอนาถากำพร้าหรอก พ่อแม่ของเรามีอยู่จริงๆพ่อแม่เราไม่ตายด้วย อ่ะเชิญไปทานข้าว นิมนต์เลย